แล้วทำไมไม่เข็ดอ่ะ
ครับ อันนี้รับจ้างเหรอ
คือรับจ้างหรือไม่รับจ้างมันคนละประเด็นหมายว่าทำไมไปยุ่งเกี่ยวกับโครงข่ายยาเสพติด
อ๋อเพื่อนแนะนำมา
นะเอาเดี๋ยวไปดูรถเดี๋ยวไปดูรถที่ท่านจะ รถฮอนด้าใช่ไหม พูด เราคนเดียวเนี่ยไม่มีใครสงสารเราแต่ไปเอาน้อง
ไม่ใช่ครับต้องเอา
เก้าเก้าเนี่ยนะ เอ เอ เนี่ย
ครับทางนี้เลยครับได้ครับ
ครับยาไอซ์รู้เปล่าว่าไอซ์ ก็รู้แล้วว่าไอซ์มันรู้แต่รู้ใช่ไหมว่ามีอันตรายกับเด็กเยาวชนยังไง รู้ใช่ไหมยาล็อตนี้เนี่ยมาจากโรงงานของพันโทยี่เซนี่ เก้าเก้าเก้านี่หมายถึงว่าองค์ประกอบของคนที่เป็นนายทุนแสดงความเป็นเจ้าของ เราจะไปรับจากใครตอนนี้
อย่าได้คนรอ
เฮ้ย เฮ้ยลุกลุกลุกโทรศัพท์ครั้งสุดท้ายเนี่ย ที่ท่านจะได้รับงานก็คือมาเอาตรงนี้ ตรงนี้เข้าใจไง นะตรงนี้เนี่ยมียาบ้าทั้งหมดเนี่ยสามแสนเม็ดข้างหลังเป็นน้ำเรามีหน้าที่ขนอย่างเดียวนะ สองแสนแล้วต้องมาขนต่อนี่อีกสามแสนไม่ได้ไม่ได้
เห็นไหม
ดูสีนะ ดูสี มันสดมาก เห็นไหม สีสดธรรมดาถ้าออกมานานๆสีจะซีด นี่กันน้ำอย่างดีเลยนะเนี่ย
ตรงนี้มาลงไว้กี่วัน
ก็เขาจะต้องขนภายใน สัปดาห์นี้ครับ
พี่ขอภาพยา
ต้องใส่ถุงเก็บ
เอ เอ แล้วแล้วแต่ครับแต่ว่า เอ เอ สองตัวนี่คือชุมชนกทมครับ เก้าเก้าเก้านี่คือเจ้าของ หนึ่งในสี่เครือข่าย ก็จะมีเก้าเก้าเก้ากับเจ็ดเจ็ดเจ็ดครับ มีทั้งยาบ้า ทั้งยาไอซ์ ทั้งยาบ้าทั้งยาไอซ์